ลาคุณวานิลานะคะ คุณวานิลาสวัสดีค่ะคุณวานิลาคุณราตรีขอบคุณคุณ อุบลนะคะ ก็ได้เข้าไปในคลิปนะคะได้ชมได้ไปชม แต่บางคนค่ะอุบลนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ มาเปิดไหนแล้วเนาะคุณราตรี ยังไม่ผ่านจ้าแม่ โอเค ค่อยไปนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ยังไม่จบ 60,000 นาที ก็ให้รู้เลยว่าพวกเราที่ผ่าน 60,000 นาทีไปแล้ว 4 ในทุกตอนที่เราส่งเข้าไปในช่อง คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ที่เราไปส่งคุณราตรีขอบคุณคุณ อุบลนะคะ ก็ได้เข้าไปในคลิปนะคะได้ชมได้ไปชม แต่บางคน ก็อยู่ที่ความสามารถของเราว่า เวลาเราจะให้ได้ พยายามตื่นกันมาทุกคน คุณแม่เองที่จะมาเข้าให้กำลังใจพวกเรา คุณแม่ก็ต้องตื่นมาให้ทางงว่าไปชมแล้วไม่เห็นอะไรเลย แต่จะบอกว่าละครเขาจะมี ยาวเหยียดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไปได้คนละนิดละหน่อยนะคะมันหลายคน เวลาเราก็จะไม่พอไม่มีใครไม่ถึงค่ะถ้าเราไลฟ์สดอยู่ ทุกคนถึงแน่นอนนะคะ แต่ใครจะช้าจะเร็วเราก็ได้ทำ คลิปส่งบริษัทนะคะบริษัท Facebook ก็ทำส่งเหมือน ทั้งที่ไม่อยากตื่นเลยนอนกำลังหลับสบายสบายแม้แต่พวกคุณขึ้นมาไลฟ์พวกคุณก็ไม่อยากตื่นเหมือนกัน ไม่อยากตื่นเรื่อยนะคะก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ ต่างคนก็ ขอขอบคุณ AI ที่เปิดค่าการมองเปิดตอนบ่ายสองบางทีก็จะเปิด2 ทุ่มนะคะ ลักษณะ ของอุบลตี 5กับ4 โมงเย็น อุบล 4 5เจอกันในคลิป ไปเจอกันในคลิปบางวันก็ตอบคอมเมนต์แทบไม่ทันเหมือนกันนั่นแหละ นะคะตอนนี้ก็รออยู่ว่าใจคุณแม่ ในคลิปเหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณวานิลลาขอบคุณคุณพวงขอไปตามนั่นแหละแต่ว่าอย่าลดเด้ออย่าลดกันไล่สดเด้อหน้าที่เฮาสิลดเด้อ ถ้าลดนาทีนั่นเอง แต่ตอนนี้ก็ได้ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ AI ต่อบริษัท Facebook ต่อบอส เจ้าของบริษัทคือคุณบอสมาร์กนะคะ ขอรายงานตัวค่าการมองเห็น ให้พี่ๆน้องๆเราได้ยินได้เห็น นะคะได้มาเข้ามาพูดคุยทักตอนแปะทุกตอนทุกคลิปนะคะ นอกจากคลิปเรียวเรายังไม่ผ่าน คลิปเรียวยังไม่ผ่านเหมือนเดิมนะคะ คุณอุบลบอกสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ากับ พี่นวพรนะคะ แม่เข้าไปดูพวกเราไลฟ์สดก็เห็นว่า คนเยอะเหมือนกันคนเยอะเหมือนกันคลิปยาว1นาที2นาที3นาที5นาทีก็แล้วแต่ที่เราเข้าไปส่งในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เขาจะมีหลักผ่านไปแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่นะคะถ้าพวกคุณจบไปแล้วเดี๋ยวพวกคุณไล่อยู่จ้าจ้า ดีแล้วล่ะอุบลไล่อยู่นะ อุบลไล่อยู่ดีแล้วไล่ให้มันได้เท่าเดิมหรือมากคุณวานิลา ใกล้แล้วล่ะคุณวานิลาก็ขยันนะคะ ก็ขยันอยู่คุณวานิลาก็ขยันเรา ละครเราไปถึง ได้ยังไงนะคะได้ยังไง เป็นยังไงเราก็นะคะ เปิดค่าการมองเห็น เป็นประจำของทุกๆวันนะคะ บางทีก็จะเยอะนะคะบางทีก็ไปไม่ทั่วได้คนละทีก็ไปได้รอบหนึ่งคนหนึ่งไปรอบเช้าคนหนึ่งไปรอบเย็น ประมาณนั้นแหละถึงจะถูกต้อง ครีเอเตอร์ด้วยกันก็ต้อง เข้าใจครีเอเตอร์ด้วยกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Facebook สวัสดีชาวครีเอเตอร์คงจะมา สวัสดีทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ แม่เสงี่ยมขอรายงานตัวต่อ ค่าการมองเห็นนะคะเปิดค่าการมองเห็น เราก็มาทำเหมือนเดิมเพื่อให้บริษัทเห็นว่า เราทำงานอยู่นะคะทายกัน หากมีเรื่องอะไรที่จะถามไถ่หรือว่าคิดถึงกันก็มาพบกันในการ ไลฟ์สดนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนเข้ามาแล้วค่าการมองเห็นนะคะเปิดค่าการมองเห็น เราก็มาทำเหมือนเดิมเพื่อให้บริษัทเห็นว่า เราทำงานอยู่นะคะไหนแล้วเนาะคุณลาตี ยังไม่ผ่านจ้าแม่ โอเค ค่อยไปนะประจำอยู่เนาะ4 โมงบ่าย4 โมงเย็นโอเคโอเค4 โมงก็เยอะเหมือนกัน <laughs> รอบ4 โมงก็คนพี่ๆน้องๆนะคะว่าวันนี้แม่เสงี่ยม ได้ออกมาเปิดค่าการมองเห็น หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเรา ได้ยินได้ฟังแล้ว ถ้าถึงเวลาก็ทายกัน หากมีเรื่องอะไรที่จะถามไถ่หรือว่าคิดถึงกันก็มาพบกันในการ ไลฟ์สดนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนเข้ามาแล้ว หน้ามาก หน้ามากเลยอะไร <laughs> สวัสดีจ้าคุณยายนะคะแล้วนะคะเพื่อนๆเข้ามาแล้วแม่เสงี่ยมก็จะขอสวัสดีทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะ สวัสดีจ้าคุณเด้ออันคุณพวงเด้อ คุณวานิลาบอกว่ามาแวะทักทายส่งกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะนี้แต่ถ้าเป็นไปได้ก็จะไปทั้งสองรอบนั่นแหละนะคะ คุณรอบเช้านี่ก็จะมีอุบลคุณอุบลแล้วก็คุณวานิลานะคะทุกท่านทุกคนที่มาให้กำลังใจแม่เสงี่ยม แม่เสงี่ยมก็จะขอจบไลฟ์ เปิดค่าการมองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะบนนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ มาเปิดค่าบนนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ มาเปิดตอนบ่าย 2บางทีก็จะเปิด2 ทุ่มนะคะ ลักษณะ เอาละค่ะถ้าไม่มีเพื่อนเข้ามาแล้ว แม่เสงี่ยมก็จะขอจบลง ภายในเพียงเวลาเท่านี้กับคุณนวพรนะคะคุณอุบลทักทายคุณนวพรด้วยนะคะ หนู ก็เห็นให้แม่เสงี่ยมนะคะ เปิดค่าการมองเห็นให้คนเห็น ได้สนับสนุน ได้มาสนับสนุนเรา เป็นยังไงบ้างเนาะ ไก่ย่างไก่ย่างใกล้ถึงหรือยัง มา 4 เย็น ทีจ๋าคุณอุบลจ๋า ไม่ทำให้มันจบก่อนปีใหม่กันเนาะ สวัสดีคุณนวพร ก็อยู่ที่ความสามารถของเราว่า เวลาเราจะให้ได้ ยาวเหยียดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไปได้คนละนิดละหน่อยนะคะมันหลายคน เวลาเราก็จะไม่พอจะมา สวัสดีทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ แม่เสงี่ยมขอรายงานตัวต่อ ได้เราก็ได้ทำ คลิปส่งบริษัทนะคะบริษัท Facebook ก็ทำส่งเหมือน คุณราตรีไปถึง ทั้งที่ไม่อยากตื่นเลยนอนกำลังหลับสบายสบายแม้แต่พวกคุณขึ้นมาไลฟ์พวกคุณก็ไม่อยากตื่นเหมือนกัน